อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เอริก เทนฮากพูดถึงคริสเตียโน โรนัลโดเป็นครั้งแรกหลังแมนยูยกเลิกสัญญา เอริก เทนฮากกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ถึงคริสเตียโน โรนัลโดครั้งแรกโดยชี้ว่านักเตะเป็นอดีตของสโมสรไปแล้ว ในรุกวัย 37 ที่กำลังตกเป็นข่าวกับอัลนาเซอร์สโมสรดังในซาอุดิอาระเบีย พร้อมค่าเหนื่อยก้อนโต หลังถูกปีศาจแดงยกเลิกสัญญาช่วงเริ่มฟุตบอลโลก 2022 เมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังนักเตะให้สัมภาษณ์โจมตีเทนฮากผู้บริหารและอดีตเพื่อนร่วมทีม ในช่วงที่แมนยูยกพลมาเข้าแคมป์ที่ประเทศสเปน ทางเทนฮากได้พูดถึงอดีตลูกทีมของเขาเป็นครั้งแรก พร้อมกับย้ำว่าเขาโฟกัสกับนักเตะในทีมชุดปัจจุบันและแผนระยะยาวของสโมสรเท่านั้น เขาจากไปแล้วและมันกลายเป็นอดีตไปแล้ว ตอนนี้เราตั้งหน้าตั้งตาที่จะก้าวไปข้างหน้าและมองหาอนาคต เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในองค์กรและเปลี่ยนแปลงแนวทางการเล่นมันต้องใช้เวลา ในฟุตบอลระดับสูงคุณไม่มีเวลาขนาดนั้น คู่แข่งกำลังจะเล่นงานคุณและนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเราต้องปรับตัวให้ไวและผมคิดว่าทีมของเราทำได้อย่างยอดเยี่ยมเรื่องจิตวิญญาณเปลี่ยนแปลงไป และผมคิดว่าแนวทางการเล่นของเราก็เปลี่ยนแปลงในระหว่างฤดูกาล สไตล์การเล่นผมคิดว่าเรากำลังเติบโตขึ้นและเราต้องเดินหน้าต่อไปคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสยืนยันด้วยตัวเองว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดหลังตกเป็นข่าวเตรียมย้ายไปเล่นให้กับอัลนาเซอร์สโมสรดังในลีกซาอุดิอาระเบีย โรนัลโดปัจจุบันกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์หลังแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ก่อนตกเป็นข่าวว่าตอบตกลงร่วมทัพอัลนาเซอร์พร้อมรับค่าเหนื่อยสูงสุดปีละ 7,400 ล้านบาท อย่างไรก็ตามเจ้าตัวยืนยันชัดเจนหลังจบศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ที่ทัพฝอยทองเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ 6-1 ว่า นั่นมันไม่เป็นความจริงไม่จริงเลย ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวดังเสริมว่าอัลนาเซอร์ได้ยื่นข้อเสนอให้โรนัลโดอย่างเป็นทางการแล้วแต่ยังไม่มีการตอบตกลงหรือเซ็นสัญญาแต่อย่างใด เพราะโรนัลโดต้องการโฟกัสกับฟุตบอลโลก ทั้งนี้โรนัลโดและเพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกสพร้อมลงสนามในรอบ 8 ทีมสุดท้ายพบโมนาโกในวันเสาร์ที่ 10 ธันวาคมนี้ อเลฮันโด กานาโชเตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่ หากตัดสินใจเลือกต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังโชว์ผลงานได้ดี และเป็นส่วนหนึ่งในแผนงานของเอริก เทนฮาก กองกลางอาร์เจนตินทะลุขึ้นมาเล่นให้ทีมชุดใหญ่ได้แล้วในฤดูกาลนี้ และยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของตัวเองได้ในเกมที่พบกับฟูแล่ม พร้อมกับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายนของสโมสรอีกด้วย ตามรายงานจากสื่ออังกฤษระบุแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอสัญญาใหม่ให้นักเตะแล้ว โดยรับค่าเหนื่อยปัจจุบันอยู่ที่ 5,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และทีมพร้อมยื่นข้อเสนอใหม่ให้มากขึ้นจากเดิม 10 เท่าตัว แลกกับสัญญา 4 ปีกับสโมสร คาดว่านักเตะจะตัดสินใจเลือกรับข้อเสนอในการอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป กานาโชก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ครั้งแรกในช่วงกลางฤดูกาลที่แล้ว ในยุคของราฟ รังนิก และตอนนี้เขากำลังอยู่ในสเปน เพื่อเข้าร่วมแคมป์กับนักเตะในทีมคนอื่น ในการเตรียมความพร้อมกับการลงเล่นพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในช่วงปลายเดือนนี้ คอดี้ กักโปกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ของ PSV ไอน์โฮเฟนออกมาสัมภาษณ์เป็นครั้งแรก หลังจากที่มีข่าวว่าสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดจ้องตาเป็นมัน เพื่อที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโค ปีกวัย 23 โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับกังหันสีส้มในศึกฟุตบอลโลก โดยยิงไปแล้ว 3 ประตู และมีส่วนช่วยให้ทีม ผ่านไปเล่นในรอบควอเตอร์ไฟแนลที่จะพบกับของแข็งอย่างอาร์เจนตินาในวันเสาร์นี้ กักโปกำลังเป็นที่จับตามองของหลายทีมดังในยุโรป รวมทั้งสองคู่ปรับอย่างลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกถึงเรื่องนี้ว่า ผมยังไม่ได้คิดถึงอนาคต ตอนนี้ผมแค่โฟกัสอยู่กับทัวร์นาเมนต์ พยายามที่จะรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีเอาไว้และช่วยเหลือทีมให้ได้ และหวังว่าถ้าเราได้แชมป์โลก เราคงต้องมานั่งคิดเรื่องพวกนี้อีกครั้ง ผมแค่พยายามที่จะมีสมาธิกับผู้เล่นคนอื่นๆ ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องเหล่านี้ด้วย ซึ่งมันช่วยเราได้ในสถานการณ์เช่นนี้